เช้าค่ะเก้าอี้เพิ่งจัดตั้งนะคะ It's my right มาปิกนิกริมน้ำกันค่ะยามเช้า ปิกนิกยามเช้ากัน น้องๆกำลังเคลียร์เก้าอี้ค่ะ บรรยากาศยามเช้านะคะ อายะลงได้ไหม เอาตะกร้าหมากลงมาด้วยไหม เอาไว้งั้น เอาเดินมา ฟ้า คอยจับให้ญาติหน่อย หิ้วของด้วยนะ
น้องก็ถามว่าตะกร้ามา ว่าเราแก่นะเนี่ย